มีความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับเขาก็ได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างแท็กซี่ไทยกับแท็กซี่ของเวียดนามเอาไว้ โดยก็เขียนรีวิวเอาไว้อย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆเลยนะครับ โดยประสบการณ์ตรงแรกที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของการกดมิเตอร์ครับเขาบอกว่าแท็กซี่เวียดนามเขาก็เปรียบเทียบอย่างนี้กับไทยเลยนะครับบอกว่าเวียดนามเนี่ยขึ้นแท็กซี่ทีเหมือนเล่นเป่ายิงฉุบกับโชคชะตาจะกดมิเตอร์ไหมหรือจะเรียกเหมาได้เลยคือจะไม่ชัวร์ว่าจะเป็นแบบไหนสักทาง หรือถ้าไปแค่ใกล้ๆ ถ้าระยะใกล้มากเกินไปพวกเขาอาจจะโบกมือลาหรือไม่ก็ไล่ลงจากรถเลยก็มี แต่ที่เมืองไทยที่ผมเจอมาส่วนใหญ่กดมิเตอร์อัตโนมัติอันนี้คือมุมที่เขาเจอมานะครับโอ้โหก็โชคดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยก็เลยได้รับรีวิวที่ดีมากๆเฉย โดยก็บอกครับว่าแท็กซี่ส่วนใหญ่ของไทยยังเจอกดมิเตอร์อัตโนมัติได้อยู่ ขึ้นรถยังไม่ทันตั้งตัวเสียงติดกดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องขอร้องเหมือนไปขออะไรเขา แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บางประการคือถ้าเรียกจากสนามบินหรือไม่ก็สถานที่ท่องเที่ยวดังๆมาสักหน่อยพวกเขาอาจจะเล่นบทต่อรองคล้ายๆกับในเวียดนามด้วยเช่นกัน เรื่องที่2ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเส้นทางและก็พฤติกรรมของผู้ขับขี่ เวียดนามชินมากเลยกับการเจอกับการขับอ้อมเวลาผมไปเที่ยวเมืองใหม่ๆในบ้านเราที่ไม่เคยไปก็อารมณ์เหมือนเที่ยวชมเมืองฟรีแต่มันก็ไม่ฟรีนะบางทีก็เหมือนวนๆเหมือนพยายามจะ burn ค่าน้ำมันให้คุ้มมิเตอร์ที่อุตส่าห์เปิดได้นี่ก็วิ่งเร็วจนตกใจเลยทีเดียว แต่ที่เมืองไทยส่วนใหญ่ตรงไปตรงมามากกว่าพวกเขาจะขับเรียบๆไม่เวียนหัวไม่เลี้ยวมั่ว และถนนไทยก็กว้างกว่าด้วยทำให้การนั่งของเราก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่าเยอะ แต่ก็ต้องระวังบางคันในกรุงเทพที่อาจจะไม่ใช้มิเตอร์หรือขอเหมาก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าเวียดนามนะในความรู้สึกของผมแต่นั่นจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืนหรือในช่วงที่ไม่ค่อยมีทางเลือกมากนัก รถจอดแอบๆหน้าห้างอะไรประมาณนั้น โดยก็มีความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็เป็นชาวเวียดนามเองนะครับเขาก็บอกว่าเขาไปเห็นสิ่งนี้จากที่เมืองไทยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเวียดนามแก้ไขได้ก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่น้อย ซึ่งที่มันชัดก็คือเรื่องของพฤติกรรมนั่นเอง โดยเจ้าของความเห็นนี้ครับบอกว่าพฤติกรรมคนขับในเวียดนามคนขับแท็กซี่บางคนดูไม่ค่อยเต็มใจบริการเท่าไหร่ชอบชวนคุยน้อยเกินไปเอาอันนี้เรื่องเป็นข้อเสียเลยเนี่ยคุยน้อย บางทีก็กดโทรศัพท์ไปขับรถไปใช้มือเดียว ขึ้นรถแล้วก็ต้องเตรียมใจให้พร้อม บางทีอาจจะโดนเหวี่ยงเหมือนกับว่าเราเป็นตัวอากาศหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ ที่เมืองไทยอย่างน้อยๆผมประทับใจแท็กซี่ไทยนะ แม้ว่าจะแพงกว่า คือไม่ว่าจะไปที่ไหนระยะทางใกล้ๆกันผมรู้สึกว่าไทยนะแพงกว่าอยู่นะแต่ว่า คนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่มักจะพูดจาสุภาพมากกว่าทักทายแถมบางคันเปิดเพลงชิลๆด้วย มีความรู้สึกว่าพวกเขาตั้งใจทำงานมากกว่าในเวียดนามที่ เหมือนจะหาเรื่องลูกค้าหรืออะไรก็ไม่รู้ เจอคนขับดีๆนี่พร้อมจะช่วยถือกระเป๋าให้เราด้วยอีกต่างหาก ผมก็เลยประทับใจแท็กซี่เมืองไทยมากๆแต่ก็น่าเสียดายที่ มันอาจจะมีราคาแพงไปสำหรับนักท่องเที่ยวเวียดนามบางคนคือแพงจริงๆนะต้องบอกอย่างนั้น ทีนี้มีคนเข้ามาตอบกลับครับก็บอกเพิ่มเติมว่า เราต้องพูดถึงเรื่องสภาพรถกันบ้างแน่นอนว่า แท็กซี่บางเมืองหรือว่าในบางเจ้าก็อาจจะมีรถที่ใหม่อยู่เหมือนกันแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วรถแท็กซี่ของเราบางคันดูสภาพยับเยินเหมือนวิ่งออกจากสนามรบ คือเหมือนกับว่าก็ยังมาขับได้อยู่แต่ในไทยเหมือนกับว่าที่มันเก่ามากๆนี้แทบจะไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะรถที่ใช้งานมานับ 20-30 ปี คือไม่ได้เก่าถึงขนาดนั้น แต่ในเวียดนามบางทีเจอรถที่เก่าเบาะขาดแอร์พังกลิ่นบุหรี่แรงมาก บางทีกระจกยังเลื่อนขึ้นลงไม่ได้เลย แต่เท่าที่ผมเจอในไทยรถส่วนใหญ่ก็จะสะอาดแล้วก็สะอาดชัดเจนมากกว่าโดยเฉพาะแท็กซี่ที่มีสีสันจัดจ้านในกรุงเทพดูก็รู้ว่าพวกเขาเปลี่ยนรุ่นกันอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะเอารถเก่าตั้งแต่ 20-30 ปีที่แล้ว มาให้บริการกับนักท่องเที่ยวอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าจะมีรถใหม่ที่ยังกับว่าเพิ่งออกป้ายแดงมาเลยเบาะสะอาดแอร์เย็นระดับเข้าถ้ำ ผมบอกได้เลยว่ามันดีกว่าเวียดนามหลายเท่า แต่เรื่องของราคาครับก็มีคนให้ความเห็นนะว่า คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเวียดนามราคาถูกกว่าอยู่แล้วราคาเริ่มต้นถูกกว่าไทย ผมบอกตามตรงว่าเวียดนามยังไงก็ถูกกว่า แต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกครับบอกว่า แต่ถ้าพูดถึงตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ผมคิดว่าทุกวันนี้มันแทบจะไม่ได้เกินกันอะไรมากมายเลยนะคือไม่ได้โดดไป 2-3 เท่าตัวอะไรขนาดนั้น แน่นอนว่าราคาในเรทเริ่มต้นของเวียดนามการให้บริการจะถูกกว่าไทยอยู่เสมอ แต่ประเด็นคือถ้าเป็นแท็กซี่แล้วเนี่ย พฤติกรรมการพาขับพาอ้อมหรือไม่ก็ขอเหมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้บ่อยกว่า อย่างพาอ้อมผมบอกตามตรงว่าบ้านเรากล้าทำมากกว่าในไทยเยอะ ในไทยอาจจะทำอยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนัก แต่ว่าเวียดนามบอกได้เลยว่าพาอ้อมเนี่ย เป็นเรื่องที่ทำเป็นปกติไปแล้ว จนราคาก็พุ่งแบบงงๆโดยเฉพาะเกิดกับนักท่องเที่ยว ในเมืองไทยผมจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นที่ราคาประมาณกี่ดองถ้าตีเป็นเงินดองเวียดนาม ก็คงจะประมาณ 2-3 หมื่น แต่ดูเหมือนแพงกว่าก็จริงนะ อันนี้ตีเป็นเงินดองนะครับ 2-3 หมื่นก็จะไม่ประมาณ40 บาทเหรออันนี้คร่าวๆนะครับ เขาบอกว่าเหมือนจะแพงกว่าแต่ว่า พฤติกรรมของผู้ขับขี่ในไทยเพราะเขาขับตรงไปตรงมาคือไม่ได้พาอ้อม และสุดท้ายมักจะจบที่ถูกกว่าเวียดนามในระยะทางเท่ากันได้ ขณะที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามอีกคนครับบอกว่าแท็กซี่เวียดนามถ้าคุณไม่ใช่คนท้องถิ่นแม้แต่คนเวียดนามด้วยกันเองเตรียมใจไว้เลยว่ากระเป๋าเบาแน่นอน แท็กซี่ในไทยถึงแม้ว่าจะมีแสบๆอยู่บ้างแต่โดยรวมก็บริการดีกว่า ผมรู้สึกว่าไปเที่ยวเมืองไทยทีไรชีวิตสงบสุขกว่าเยอะเลยนี่ขนาดเราเป็นคนเวียดนามเดินทางในประเทศเองนะยังรู้สึกอย่างนี้ผมไม่อยากจะคิดว่านักท่องเที่ยวจะรู้สึกอย่างไรกับความเป็นเอกลักษณ์ที่มันควบคุมไม่ได้ของเวียดนามแบบนี้คงเป็นอะไรที่เหนื่อยน่าดูเลยสินะสำหรับภาคการท่องเที่ยว ถัดมาจากนั้นนะครับมีเรื่องของหนึ่งในแท็กซี่ที่เขาก็เรียกรวมๆมานะครับก็คือวินมอเตอร์ไซค์นะเป็นบริการอีกอย่างหนึ่งแต่เป็นในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์ โดยความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าอยากให้เปรียบเทียบเรื่องของมอเตอร์ไซค์บ้างว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร แท็กซี่อาจจะสร้างมาตรฐานที่แตกต่างกันได้ก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมมาตรฐานแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ ผมคิดว่าก็คงจะไม่ได้แตกต่างกันมากมายสินะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นว่า มอเตอร์ไซค์แตกต่างกันตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายแล้ว คุณก็ยังเห็นอยู่ว่าวินเวียดนามไม่ได้มีชุดยูนิฟอร์มเป็นมาตรฐานใส่เสื้อธรรมดาด้วยซ้ำบางทีไม่รู้เลยว่าคนนี้คือวินมอเตอร์ไซค์ไม่รู้เลยว่าเขารับจ้างอยู่ บางทีอาจจะเป็นเสื้อยืดยับๆกับกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ แต่เรียกเก็บราคาคนละเรื่องกับคุณภาพเลย หมวกกันน็อกของเราก็ต้องบอกตามตรงว่า เป็นหมวกดักเห็ดเฉยๆใส่แล้วเหมือนเอากะละมังเล็กๆมาวางไว้บนหัว บางคันก็ให้หมวกที่เก่าจนแบบไม่กล้าใส่เลยทีเดียว คุณต้องไปดูที่เมืองไทยนะคุณจะพบว่า สิ่งที่เรียกว่า motorcycle taxi หรือว่าวินไทยแลนด์เนี่ย ใส่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงชัดเจนมีเบอร์เสื้อใหญ่พอๆกับป้ายทะเบียน พวกเขาจะบอกชัดเลยว่าเป็นวินที่ถูกกฎหมายคือจะมีแบบนั้นควบคุมอย่างชัดเจนไม่ใช่สายหลอก หรือว่าพวกขับส่งของปลอมตัวมาขับอะไรแบบนั้น หมวกกันน็อกแถมให้ใส่ทุกครั้งแม้ว่าหมวกอาจจะเหม็นอยู่นิดๆนะแต่ถือว่าดีกว่าเวียดนามเยอะเลยที่บางคันมีให้ก็เหมือนไม่มี ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับก็พูดถึงเรื่องของราคาครับระบบราคาเขาบอกว่า ตอนที่ผมไปที่เมืองไทยราคาส่วนใหญ่เป็นมาตรฐานที่แปะเอาไว้เลยพวกเขาจะมีแปะราคาเอาไว้ผมชอบตรงนี้นะซอยนี้ไปที่ตรงนั้นตรงนี้ จะระบุราคาอย่างชัดเจนถนนเส้นไหนไปตรงไหนระบุราคาไว้ชัดเจนมาก ระยะไกลก็จะมีเรทราคาให้เช็คล่วงหน้าด้วย ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งว่า ไทยควบคุมมาตรฐานวินมอเตอร์ไซค์ได้ดีคือไม่ต้องกลัวโดนหลอกถึงแม้ว่าจะเป็นต่างชาติก็จ่ายราคาเดียวกับคนไทยหรือบางทีถ้าเป็นในช่วงของเทศกาลท่องเที่ยวจริงๆ ก็อาจจะมีราคาสูงได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าโดยสถานการณ์ทั่วไปไปต่อรองราคาหน้าห้างกลางดึก หรือในช่วงเวลาค่ำๆมืดๆราคาไม่ได้เวอร์แบบเวียดนามแน่นอน บางส่วนนะครับก็วนมาเรื่องของพฤติกรรมนะครับ แม้ว่าจะพูดถึงแท็กซี่ไปแล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะครับ โดยคนเวียดนามครับให้ความเห็นว่าส่วนใหญ่คนไทยมีมารยาทในการขับขี่ที่ดีกว่านะ คือต่อให้คนไปเห็นยังไงมาเกี่ยวกับการขับมอเตอร์ไซค์ในไทย แต่คนเวียดนามให้ความเห็นเลยครับเขาบอกว่า คนไทยที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่มีมารยาทพวกเขาจะเปิดด้วยการถามว่าไปที่ไหนดีครับพอรู้จุดหมายก็จะบอกก่อนเลยว่าราคานี้นะ แล้วก็เสนอราคาไป ขับพอเหมาะไม่ได้บ้าพลังแบบในเวียดนามยกเว้นตอนรีบส่งอาหารผมเคยเห็นคนขับรถส่งอาหารในไทยนี่คือเรียกว่าเร็วในแบบเร็วกว่าที่เจอในเวียดนามมากแต่ถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์ผมคิดว่ายังพอรับได้อยู่ บางคันช่วยถือของแล้วก็ช่วยถามจุดหมายแบบใส่ใจจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเห็นต่างชาติยืนงงๆพวกเขาจะค่อนข้างใส่ใจในการสื่อสารมากๆแต่ที่นี้ก็มีความเห็นที่เข้ามาโต้แย้งด้วยเช่นกันนะครับดูเหมือนว่าคนเวียดนามที่ภูมิใจในวินเวียดนามนี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะว่า ดูเหมือนว่าคุณจะพยายามจะชมวินไทยเยอะเกินไปนะวินมอเตอร์ไซค์ในไทย ผมคิดว่าน่าจะดีแค่ช่วงแรกๆคุณต้องไปเจอในสถานการณ์ช่วงฝนตกหรือไม่ก็ช่วงมืดค่ำจริงๆไม่มีรถจริงๆราคานี้ก็บวกขึ้นแบบไม่มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน บางซอยเรียก20พอฝนตกบอก40แบบนั้นเลยผมเคยไปทำงานที่เมืองไทยจึงพูดในรายละเอียดได้ผมก็เลยคิดว่านักท่องเที่ยวเวียดนามหลายๆคนพวกเขาเที่ยวก็อาจจะเห็นเฉพาะในบางจุดแล้วก็ดันโชคดีที่เจอในจุดที่น่าประทับใจด้วยนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ จากนั้นนะครับชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็บอกว่าหากไม่พอใจในวินเวียดนามในแบบท้องถิ่น เดี๋ยวนี้ก็เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย คือก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเมืองไทยเลย มีให้กดเลือกราคาชัดเจนเหมือนกันไม่ต้องรอให้เมื่อย เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันปรับปรุงแล้วก็ดีขึ้นเทียบเท่าไทยได้แล้วแหละหรืออาจจะมากกว่าแล้ว แทบจะไม่มีใครไปโบกรถกลางถนนแบบเดิม ใครยังเดินไปขอราคากับวินเองก็แน่นอนว่าก็อาจจะโดนฟันราคาอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามถ้าจะบอกว่าเวียดนามไม่ดีเลยก็คงต้องบอกว่าไม่ใช่ คุณยังมีทางเลือกอยู่ แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอีกนะครับ ก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าการเรียกรถในแอปพลิเคชันในเวียดนามเนี่ยนักท่องเที่ยวบ่นยิ่งกว่าที่เมืองไทยซะอีกนะ เมืองไทยไม่ค่อยมีใครบ่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวียดนามนี่แม้แต่การเรียกรถในแอปพลิเคชัน ก็ยังถูกบอกว่าเป็นปัญหาเลย เรื่องต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมพบเจอมาจากความเห็นของนักท่องเที่ยวที่เขาเคยแสดงความเห็นเอาไว้ในโลกออนไลน์ คือในเวียดนามต่อให้เรียกรถผ่านแอปบางทีบางคนอาจจะเล่นไม่แฟร์กับตัวระบบ พวกเขาต่อรองเงินเพิ่มเฉยเลยทั้งที่เรียกรถผ่านแอปมาแล้ว อย่างกรุงเทพที่ผมเคยไปมา ผมเคยใช้แอปพลิเคชันเรียกรถ มีคนรับงานทะเบียนโชว์รูปรถโชว์คนขับโทรมายืนยันทันที รถมาถึงจุดหมายที่นัดเอาไว้ แล้วก็รับขึ้นรถไปคนขับเปิดแอร์เย็นฉ่ำพร้อมพูดต้อนรับกับเราทั้งที่เราก็ไม่เข้าใจ นั่งสบายไม่ต้องต่อรองราคา แอปคำนวณราคาอย่างชัดเจนถึงจุดหมายจ่ายผ่านแอปจบเลย ผมต้องเปรียบเทียบเรื่องนี้กับหน้าฮานอยกับโฮจิมินห์ของเรา มันยังเป็นปัญหาอยู่ จากสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนได้พูดถึงเอาไว้ 10 วินาทีแรกหลังจากเรียกรถผ่านแอป ระบบขึ้นโชว์พบคนขับแล้ว แต่1 นาทีผ่านไปนักท่องเที่ยวคนนั้นก็เล่าว่าคนขับก็โทรมาพูดภาษาเวียดนามล้วนใส่เลย คุณคิดว่านักท่องเที่ยวจะเข้าใจไหมเนี่ย คือไม่เข้าใจอย่างแน่นอน คนขับยังไม่ขยับจากจุดเดิมเวลาผ่านไปนาน บางคนกดยกเลิกเงียบๆไม่บอกล่วงหน้า นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือ 5 นาทีต่อมากดเรียกใหม่ได้อีกคัน โทรมาอีกแล้ว คราวนี้ถามว่าจะไปไกลไหม ขอปฏิเสธนะ ไม่สะดวก เหตุการณ์อะไรประมาณนี้จะเจอได้บ่อยในเวียดนาม นั่นทำให้นักท่องเที่ยวไม่ประทับใจเอาได้ ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นในเวียดนามที่มากกว่าไทย คือบางทีเจอคนขับแล้ว คนขับก็ไม่มารับเฉย คนขับบางคนรับงานเพื่อให้แอปไม่นับคะแนนว่าว่างงาน แต่พอรู้ระยะทางไม่คุ้มก็ยกเลิกแบบไม่แจ้งลูกค้า และผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวของเราไม่ไปไหน รถให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน คือก็ยังคุยภาษาเวียดนามกันอย่างเดียวอยู่เลย แม้แอปจะโชว์ว่าขับงานต่างชาติได้ แต่เราก็รู้กันดีว่าเขาจะสนทนาเป็นภาษาเวียดนาม สื่อสารก็ไม่รู้เรื่อง สุดท้ายต้องยกเลิก ขณะที่ความเห็นถัดมาครับชาวเวียดนามคนนี้ก็รีวิวเรื่องของมุมมองการนั่งแท็กซี่นะครับว่ามันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับเขาพูดถึงฝั่งไทยนะครับก็เริ่มเดินทางจากสนามบินหลัก เขาบอกว่าเดินไปจุดที่เรียกแท็กซี่สนามบินมีระบบจัดคิวออกบัตรเรียบร้อย ผมชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเมืองไทยและอาจจะคล้ายกับคนอื่นๆ คนขับนะยิ้มจริงๆ อย่างที่หลายๆ คนพูดถึงเลย พวกเขาจะมาพร้อมรอยยิ้มแล้วก็ถามว่าจะไปไหนเปิดมิเตอร์นะ ทุกอย่างให้บริการดีและคาดหวังได้ในแง่ของคุณภาพของการบริการ ยกเว้นคุณจะดวงซวยจริง แต่เวียดนามปัญหาคือสัดส่วนที่จะดวงซวยนั้นมีโอกาสเยอะกว่า ผมรู้สึกว่าในไทยนั้นไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแยะมากมาย เราแทบไม่ได้อ้าปากคุยกันซะด้วยซ้ำแต่ก็สัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร เปิดแอร์เย็นฉ่ำพิมพ์ Google Map ดู แล้วก็ให้คนขับดูเขาก็พยักหน้าแล้วก็สามารถขับได้เฉยเลย เปิดมิเตอร์ตั้งแต่เริ่มเคลียร์ไม่มีหมกเม็ด ขับช้าขับเร็วแล้วแต่ช่วงเวลา ผมชอบตรงที่ไม่ค่อยบ่น และเราก็ถึงที่หมายจ่ายตามมิเตอร์ ค่าทางด่วนที่ชัดเจน ไม่มีงอแง ภาพรวมของไทยถือว่าดีกว่ามาก ยกเว้นแต่ว่าคุณจะซวยจริงๆ ถ้าไม่ไปเจอคนขับที่ง่วงนอนก็ถือว่าโชคดี เรื่องคนขับง่วงนอนนี่ไม่น่าจะง่วงอย่างเดียวนะน่าจะทำอะไรมาแล้วก็ง่วงหรือเปล่า ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า พอเห็นคุณพูดแล้วก็นึกถึงเวียดนาม เดินออกมาหน้าสนามบินเจอแท็กซี่จอดเรียง แต่แทบทุกคันไม่มีคิว บางคันพี่คนขับยื่นหัวออกมาบอกเลยว่า300,000ดองเข้าเมืองเอาไหมโอ้โหจะบ้าตาย300,000ดอง ทั้งที่ปกติมิเตอร์มันควรจะไต่อยู่แค่180,000ดองเท่านั้นแต่ไป300,000ได้ไงพี่ พอขึ้นรถบางคันก็ไม่เปิดมิเตอร์แบบจริงจังเวอร์มาก ต้องถามเอาเองเลยแล้วกันเปิดมิเตอร์ได้เปล่า บางคันเปิดแล้วเส้นทางก็เริ่มแปลกวนซอย ซ้ายขวาเกินเหตุ คนขับเงียบๆเหมือนจะสุภาพ แต่พอถึงที่หมายค่ามิเตอร์พุ่งทะลุเพดาน ผมไม่อยากจะนึกสภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติจะถูกชาร์จได้มากแค่ไหน คนเวียดนามด้วยกันเองก็ยังรู้สึกอย่างนี้ บอกเลขราคาห้วนๆบางคันถ้าขาดเสร็จก็จะปัดขึ้นเลย เรื่องนี้ครับความเห็นสุดท้ายก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าผมเคยเห็นรีวิวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ สิ่งที่คนขับมักจะพูดบ่อยๆ หลังจากที่นักท่องเที่ยวทำหน้าเวอร์ๆเมื่อเจอสถานการณ์ที่คุณเล่า คนขับจะพูดภาษาอังกฤษเลยบอกว่า no charge โอเคไม่ชาร์จไม่ชาร์จอะไรประมาณนั้น พยายามจะบอกว่าไม่ชาร์จนะโอเค แต่พูดอย่างนั้นก็เห็นอยู่ว่าชาร์จอยู่ สถานการณ์ peak ๆที่นักท่องเที่ยวชอบรีวิวกันเกี่ยวกับเวียดนามของเรา ถ้าเราแก้ส่วนนี้ได้ก็คงจะแข่งขันกับไทยได้อยู่บ้าง มิเตอร์ที่วิ่งเร็วราวกับว่าอยู่ในโหมด speed 2เท่า แค่ผ่านไฟแดง2แยก ยอดขึ้นหลักพันได้เฉย รวมไปถึงที่คนหลาย ๆ คนพูดถึงก็คือเส้นทางมหัศจรรย์ชอบวนซอยนี่เป็นอะไรที่น่าบ่นเหลือเกินกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยเรียกได้ว่ากว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานานทั้งที่ขาดไปแค่2แยก ขับวนอ้อมเมืองให้ดูวิวเล่นซะก่อน และท้ายที่สุดแล้วผมอยากให้แก้เรื่องนี้ก็คือราคาพิเศษให้เพื่อนต่างชาติ พวกเขามักจะตกลงราคาที่สูงขึ้นเมื่อเจอต่างชาติ มันแพงกว่าปกติ2เท่าเลย แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นของชาวเวียดนามเข้ามายืนยันนะครับว่าในไทยก็มีอย่างนี้ด้วยเช่นกัน แต่เราพึงพอใจได้ เพราะว่าสัดส่วนการเจอบริการที่ดีนั้นมันมีมากกว่า และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ มาพูดคุยกันหน่อยนะ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอฝากเสื้อยืด แบบที่ผมใส่อยู่ด้วยนะครับ แบรนด์ไทยสัญชาติไทยถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่ Made in Thailand ไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับ ใส่นุ่มใส่สบายดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ